จะทำยังไงให้เรื่องของ Creative Economy เนี่ยของประเทศไทยเนี่ยมันมีคุณค่ามีพลัง โครงการนี้เป็นโครงการเฟ้นหานักออกแบบ fashion ที่นำเอาผ้าไทยมาประยุกต์ใช้ เราพาเขาออกมานอกกรอบการทำงานได้พบปะกับผู้เชี่ยวชาญในอาชีพที่เป็นนักออกแบบ fashion ตัวจริง
ได้ brief มาว่าจะต้องทำเสื้อผ้า สิบ ชุด ไปในแนวทางที่ได้รับ inspiration เนี่ยเป็นผม ซึ่งเป็นดีไซเนอร์แห่งแบรนด์ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่ผมทำเราก็จะต้องทำเป็น prototype ขึ้นมา การทำผ้าดิบไม่สำเร็จทำใหม่ มีการทดลองให้มันได้ว่ามันมีความเป็นไปได้แล้วก็ถึงจะลงผ้าจริง
เราอยากให้เขาเรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการออกแบบ แล้วมีลูกค้าหรือเปล่า มี target ตรงโจทย์หรือเปล่าเนี่ยครับในโลกของการเรียนรู้กับโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันแตกต่างกัน คือในโลกของความเป็นจริงเนี่ยเราต้องทำเพื่อให้มันเกิดยอดขาย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือทำยังไงก็ได้ให้เสื้อผ้าออกมาแล้วขายได้
โครงการคุณวุฒิอ่ะมันไม่ได้สอบแค่ออกแบบ มันทดสอบหลายอย่างคือตัดเย็บด้วย pattern ด้วยแนวคิดด้วย สอบพี่ว่าประสบความสำเร็จแล้วที่มีดีไซเนอร์ระดับประเทศมาทาบทามอยากจะทำงานกับเรา
จากวันแรกเราเข้าไปด้วยความที่เหมือนกับไม่ได้คาดหวังอะไรมากอะครับก็คือเข้าไปเพื่อที่จะไปเรียนรู้เพื่อที่จะเอาความรู้มาพัฒนาแบรนด์จนมาถึงวันนี้ที่ได้รับรางวัลก็รู้สึกแบบตื่นเต้นเราก็เก่งเหมือนกันที่สามารถนำมาจากจุดแรกจนมาถึงทุกวันนี้ได้อะครับ
ในตรงนี้เนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยก็ถือว่าผ่านการคัดเลือกบ่มเพาะจนกระทั่งออกมาสำเร็จ ซึ่งเราเชื่อว่าท้ายที่สุดของกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเขาต้องมีงานทำมีรายได้ แล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ